สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ภาควิชาโภชนศาสตร์เขตร้อนและวิทยาศาสตร์อาหารนะคะ เราจะไปพบกับพี่ท่านหนึ่งที่เป็นคนที่เอาโปรแกรมของเราสวัสดีค่ะพี่สมชาย
สวัสดีจ้านุกสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำอะไรคะพี่ตอนนี้
ผมก็กำลังดูเครื่องมือวิทยาศาสตร์ของภาควิชา เพื่อที่จะตรวจสอบว่าสามารถที่จะให้อาจารย์หรือนักวิทยาศาสตร์หรือนักวิจัยเนี่ยสามารถใช้ได้ ด้วยความอะไรนะสมบูรณ์ต้องตรวจสอบทุกวันครับมาตรวจเพราะว่าเป็นหน้าที่รับผิดชอบที่ภาควิชาที่หัวหน้าภาคได้มอบให้ในการดูแลเครื่องมือครับนะฮะ
นอกจากดูแลเครื่องมือแล้วพี่ทำอะไรคะ
ผมก็ยังช่วยงาน ที่ภาคมีงานบริการวิชาการวิตามิน B1 B2 B6 ผมก็เป็นคน hemolysis คือเตรียม sample ให้กับน้องอีกท่านหนึ่งเพื่อจะไปตรวจวิเคราะห์ครับแล้วก็ยังมีเรื่องหนึ่งคือเราก็ยังผมเองก็ยังช่วยงานวิจัยของอาจารย์ในภาควิชาแล้วก็ช่วย แลบที่แลบสอนของนักศึกษาของอาจารย์ด้วยครับก็ประมาณนี้ครับ
ขอบพระคุณค่ะพี่
ยินดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ห้อง HPLC นะคะ ไปดูนะคะว่าน้องทำอะไร สวัสดีค่ะน้องเมย์
อ้าวครับ สวัสดีครับ
ห้องเนี่ย HPLC เนี่ยเราตรวจอะไรอะคะ
อ๋อตอนนี้นะครับภาควิชาเรากำลังตรวจบริการวิชาการนะครับสำหรับวิเคราะห์วิตามิน A และวิตามิน E ด้วยเทคนิค HPLC ครับในซีรั่มของมนุษย์ ครับเมื่อเราเตรียมตัวอย่างเสร็จนะครับเราก็จะนำมาใส่ในเครื่อง HPLC เพื่อทำการวิเคราะห์ต่อไปนะครับ ครับสำหรับเครื่อง HPLC นะครับเราจะใช้ในการแยกองค์ประกอบของสารเคมีนะครับในตัวอย่างของเรา พี่แก้วครับทำอะไรอยู่ครับ
กำลังใช้โปรแกรม NutriSurvey ค่ะ ซึ่งโปรแกรมนี้นะคะเราก็สามารถวิเคราะห์ภาวะโภชนาการได้โดยดูจากการรับประทานอาหารในแต่ละวันนะคะ นอกจากนี้เราก็นำข้อมูลจากในเลือดนะคะ แล้วก็จากในอาหารเนี่ยมาประกอบการรวม ทำงานวิจัยได้ โดยจะสามารถวิเคราะห์ออกมาได้ว่าภาวะโภชนาการของแต่ละบุคคล แล้วก็ของในอาสาสมัครที่เราสนใจเป็นยังไงบ้างค่ะ นี่นะคะเราสามารถจะวิเคราะห์ อาหารที่คนรับประทานออกมาเป็นกราฟได้ค่ะ แล้วก็ดูได้เลยว่าภาวะโภชนาการเป็นยังไง เทียบเท่ากับเปอร์เซ็นต์ recommendation ของประเทศไทยเนี่ยประมาณไหนอะค่ะ ในการตรวจวิตามินนะคะ นอกจากวิธี HPLC แล้วยังมีวิธีอื่นๆ ที่จะใช้สามารถตรวจวิตามินได้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าภาคเราใช้วิธีอะไรกันนะคะ สวัสดีค่ะพี่อิงน้องนุ่น
อ่าสวัสดี
ทำอะไรกันอยู่คะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ ก็ ตรวจวิตามินค่ะด้วยวิธี microassay ค่ะแล้วก็ใช้เชื้อนะคะเชื้อตรวจ sample ที่ส่งมาก็จะเป็นซีรั่มกับเลือดอะค่ะก็ตรวจวิตามิน B9 กับ B12 ก็เนี่ยค่ะ เราก็ดูความขุ่นของเชื้อค่ะแล้วเราก็เอาไปประเมินปริมาณของวิตามินที่อยู่ใน
อืม
sample ประมาณนี้ค่ะ อ่าน้องนุ่น
น้องนุ่นค่ะ
ของหนูจะด้วยแลบเลยนะคะ อันนี้เป็นแลบที่ทางป้าเซ็นมาใหม่ เป็นแลบการตรวจ การ ตรวจอนุมูลอิสระในตัวอย่าง โดยวิธี FRAP ABTS แล้วก็ ORAC ค่ะ การทำนะคะเราก็จะเตรียม reagent ทั้งหมด พอเตรียม reagent แล้ว reagent ก็จะเป็นสี จากนั้นเราก็เตรียม standard แล้วก็เราก็หยอดลงใน microplate 96 well plate ค่ะ ค่อยๆหยอดนะคะ แล้วก็ต้องระวังว่าไม่ให้มันเกิดฟองว่ามันจะเอฟเฟกกับเวลาเราไปอ่านเครื่อง ELISA microplate ค่ะ
ทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็น แลบต่างๆในภาควิชาโภชนศาสตร์เขตร้อนและวิทยาศาสตร์อาหารนะคะเดี๋ยวต่อไปเราไปดูกันว่าฝั่งธุรการมีอะไรกันบ้างค่ะ
ค่ะหลังจากทำแลบแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาออกผลแลบกันค่ะ ซึ่งจะให้พี่ฝนนะคะ ซึ่งเป็นหน่วยธุรการตรงนี้เป็นคนช่วยออกผลแลบค่ะ พี่ฝนคะวันนี้เอาผลแลบมาส่งค่ะรบกวนออกผลให้ผู้ใช้บริการหน่อยนะคะ
ค่ะสักครู่ค่ะ เอกสารเสร็จแล้วนะคะรบกวนพี่สมบัตินำไปส่งให้ผู้รับบริการด้วยค่ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวจัดการส่งให้นะคะ นอกจากส่งผลแลบและเอกสารของภาควิชาแล้วยังมีหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยของภาควิชาด้วยค่ะ